ใครผมยังจำไม่ได้
โอ้โหฟิมิโน่ 2ลุยเดอาร์2รวม9ประตูนะคุณเจ๋ง
มันเยอะเหลือเกิน แต่ว่าไม่มีซาร่าพี่
แต่ว่าซาร่าก็
ซาร่ามีโอกาส 2-3 ครั้งอ่ะ
แต่ว่าฟิมิโน่เมื่อคืนนี้ต้องยกให้เลยนะ
ยิงจ่อๆข้ามคานอ่ะ ต้องให้ฟิล์ม
ทั้งแอสซิสต์ทั้งทำประตูเองด้วย
ครับ
โรเบโตฟิมิโน่นะครับ
ใช่
แล้วก็แมนซิตี้ครับโดนไปก่อน2ลูกครับกลับมาเอาชนะคริสตัลพาเลสได้4-2คุณเจ๋ง
โอ้โหโดน2ลูกแล้วก็เสียประตูง่ายด้วยนะพี่เป๊ปยังบ่นนะว่าเสียประตูง่ายเกินไป
ครับ
แต่ว่าดีนะที่เร่งเครื่องคาร์ว่าซิตี้ก็เป็นซิตี้นะพี่
ครึ่งหลัง
ซิตี้จะเป็นแมนยูคงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ครับ
ครึ่งหลัง4ประตูรวดเลยครับคุณเจ๋ง
ถูกฮะ
นะฮะเบเดโรซินวาโอ้โหกระชากลากเลื้อยนี่สุดยอดจริงๆนะครับก็
ครับ
นาทีที่53นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะ คนเดียว3 ประตูเลยนะฮะแฮตทริกเลยนะครับแฮตทริกแรกในฤดูกาลนี้
3 ลูกเลย ครับ โอ้โห แล้วก็คู่ดึกก็สนุกพี่
ครับผม
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฮะระหว่างอาร์เซนอลกับฟูแล่มฟูแล่มเนี่ยได้ประตูนำไปก่อนในครึ่งหลังจากอลิสดามิโตวิชครับโดยเป็นจังหวะที่กาเบรียลมาคันเยส
ครับ
เพื่อนส่งมาให้พี่
อืม
จะล็อกหนีมิโตวิชฮะ
อือหือ
แกจะหนียังไงจะโชว์แม่ฮ่องสอนพี่
โชว์เหนือเหรอฮะ
โชว์เหนือไง
เรียบร้อย
โดนมิโตวิชดักได้และยิงเข้าไปฮะ
<laughs>
ดีที่อาร์เซนอลเร่งเครื่องกลับมาชนะได้นะตีเสมอจากลูกยิงของมาร์ตินโอเดการ์ลูกฉลับนะแล้วก็ลูกแปเข้าไปของกาเบรียลมาคันเยสนะฮะที่ แบเรโนประตูของฟูแล่มเด็กเก่าของอาร์เซนอล
อืม
ทำผิดพลาดชกบอลไม่โดนพี่
ครับผม
พอไม่โดนปั๊บกาเบรียลก็เลยแก้ตัวได้เลยแปเข้าไปง่ายๆก็เป็นประตูชัยให้อาร์เซนอลชนะไป
อือหือ
2-1 ครับอาร์เซนอลก็
ชนะรวดนะ
ชนะรวด4เกมพี่
โอ้โห12คะแนนเต็มนะคุณเจ๋ง
รับไปเต็มๆ4แต้ม12แต้มเลยฮะ
อือหือนะฮะก็ยังนำจ่าฝูงอยู่
ครับ
สำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทำไมฤดูกาลนี้มา
โหดจริง
ร้อนแรงเหลือเกิน
ร้อนแรงจริงนะสำหรับอาร์เซนอลนะฮะ
ชนะรวดเลย4เกมนะครับเป็นทีมเดียวนะครับที่ชนะรวดอยู่ตอนนี้ฮะคุณเจ๋ง
ครับผม
นะฮะส่วนแมนซิตี้เนี่ยอยู่อันดับ2นะครับมี10คะแนนจาก4 เกมนะฮะชนะ3เสมอ1นะฮะมี10คะแนนเท่ากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะฮะคุณเจ๋ง
ครับ ครับ
นะฮะ4เกมเนี่ยชนะ3เสมอ1มี10คะแนนนะฮะอันดับ4เป็นสเปอร์ครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยเตะไป3เกมเองนะคุณเจ๋ง
เดี๋ยวสเปอร์แต่วันนี้พี่
มีอยู่7คะแนนอันดับ5เป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมี7คะแนนอันดับ6เชลซีครับมี7คะแนนอันดับ7เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณเจ๋งมี 6คะแนนนะฮะแมนยูเนี่ยเตะไป4นัดชนะ2แพ้2ขออภัยครับ
ครับ
ใช่ฮะแมนยูชนะ2แพ้2นะครับ
เอ๊ะ
ส่
ทีมตัวเองป่ะเนี่ยฮะ
วนลิเวอร์พูลเมื่อกี้ดูผิดลิเวอร์พูลอยู่อันดับ8ครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้1ฮะมีอยู่5คะแนนเนี่ยคุณเจ๋ง
เอ๊ะ ครับ โอ้ยิงเยอะก็ไม่ช่วยเลยพี่ ก็ยังอยู่อันดับก็ยังขึ้นมาอยู่นะอันดับ16ขึ้นมาอันดับที่8ใช่ไหมเท่าไหร่ฮะ9ใช่ไหม
ก็ ใช่ขึ้นมาอันดับที่8
อันดับ8แล้วก็ เอ้ยยิงเยอะมันน่าจะมีเงินมีคะแนนโบนัสให้นะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรออ๋อครับครับ
3 คะแนนครับชนะได้3คะแนนแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเดี๋ยวไปดูกันช่วงท้ายฤดูกาลนะคุณเจ๋ง
เอิญบวก ฐานฤดูกาลมีผลเพราะว่าตอนนี้ประตูรู้สึกได้บวก8เนี่ยเท่ากับแมนซิตี้นะ
แมนซิตี้ด้วยอาร์เซนอลก็บวก 8นะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าแบบ ยิงเยอะจริงๆแต่ว่าได้3คะแนนก็โอเคแล้วล่ะคุณเจ๋งนะฮะกลับมาจากสถานการณ์ที่ตอนนี้นักเตะในทีมบาดเจ็บกันเยอะ
อยากชนะแมนยูมากกว่าไง
<laughs> นักเตะบาดเจ็บเยอะคุณเจ๋งของลิเวอร์พูลอ่ะ
อืม จริงเปล่า
จนเจเก้นครอปบอกว่าเดี๋ยวจะต้องซื้อกองกลางเพิ่มละ
อ่าครับ
เดี๋ยวจะเป็นใครต้องรอลุ้นกันในช่วง ใกล้ๆปิดตลาดซื้อขายนักเตะแหละ
ครับ
นะเอาแน่ใช่ไหมฮะเจเก้นครอปออกมาบอก
เห็นว่าจะไปซื้อแฟรงกี้เดยองด้วย
อ้าว
เหลืออีกประมาณ 4-5 วันนะพี่ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาใครแต่ว่า ชนะ 9-0 ก็จริงแต่ครอปก็ยังมองหานักเตะใหม่อยู่นะพี่เจ็บเยอะจริงกองกลางอ่ะเจ็บ10 กว่าคนนะพี่
เพียบเลย
เพียบเลยอ่ะ
แต่ว่าเอาแฟรงกี้เดยองเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ต้นนะ
เขาไม่มาก็ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกไง
แต่ว่าคาเซมิโร่
เมื่อวานนี้ลงแล้วนะเมื่อวานนะ
ลงแล้วนะลงแล้ว
อ่า
ลงมาสัก 5-6 นาทีไหม
ลงมาเนี่ยสั่งใหญ่เลยอ่ะ เฟสบอกอ้าวเฮ้ยอะไร
<laughs> เขา รุ่นใหญ่
เรามาทีหลังแล้วเราอ่ะ เหรอ
<laughs> เขาโอ้โหเก่าแล้วกูเจ๋งอายุ
30 ปีนะดีกรีแชมป์ยุโรปไง
ใช่
อืม
<laughs> อ่ะประมาณนี้นะสำหรับ
อ่ะ ไปมาเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วน ฟุตบอลลาลิก้านะฮะ3คู่เอลเช่แพ้โซสดา 0-1 นะพี่
ครับ
ราโยแพ้มายอก้า 0-2 อาเมเรียชนะเซบีย่า 2-1 ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับเครโมเนเซ่แพ้โตริโน่ 1-2 โยเว่สนุกครับพี่เมื่อวานนี้ดูอยู่นะฮะเจอกับโรม่าพี่ ยิงสดทางบีนแล้วก็เอสเพลย์กับทูนะครับก็
เสมอ
นำก่อนเร็วด้วยพี่จากดูซานวลาโฮวิชแต่ว่าโรม่าก็ตีเสมอจากทามิอับราฮัมนะฮะ มิลานชนะโบโลญญา 2-0 ครับสเปเซียเสมอซัสโซโล 2-2 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับแฮร์ธ่าแพ้ดอร์ทมุนด์ 0-1 ฮัฟเฟนไฮม์ชนะออกสบวก 1-0 ไมล์แพ้เลเวอร์ 0-3 ครับไลซิกชนะวอสบวก 2-0 ชาวเก้แพ้ อูนิโอนเบอร์ลิน 1-6 และบาเยิร์นเสมอกับกลัดบัก 1-1 ครับลีกเอิง2คู่นะพี่
ครับ
โอแซชนะสตาร์บุก 1-0 ลองชนะแรน 2-1 ครับ ฟุตบอลไทยหน่อยไหมเป็นไงเมื่อวานนี้พี่
เมื่อวานเนี่ยโหคู่นี้น่าสนใจครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนชลบุรี FC ฮะ
โหบิ๊กแมตช์เลยนะพี่
โอ้โหและสนุกมากนะครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ครับ
บุกไปเฉือนเอาชนะ3-2ครับคุณเจ๋ง
โอ้โห
นะฮะ โอ้โหและสนุกมากลูกนี้ถ้าคู่นี้นะครับ คู่อื่นนะครับ ลำปาง FC แพ้ แบงคอกยูไนเต็ดไป 0-5 เลยครับลำปางน้องใหม่ครับ
ครับ
แล้วก็สุโขทัย FC กับขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย เสมอกันไป 0-0 ครับคุณเจ๋ง
อืม
นะฮะเมื่อวานมีเตะ3คู่นะครับสำหรับฟุตบอล ไทยลีกนะครับ
ครับ
นะวันนี้ก็
บุรีรัมย์ก็เหลือ10คนนะพี่
ครับผม
นำห่าง3ลูกอ่ะก่อนที่จะเหลือ10คนนะฮะสุดท้ายจบเกมเบียดชนะชลบุรีไปนะครับ3-2ก็มีเพิ่มเป็น9แต้มนะพี่รั้งรองจากฝูงต่อไป
อืม
แต่กันที่สนาม ชลบุรีสเตเดียมครับ
ครับผม
โอ้โหบุรีรัมย์ก็โอ้ยังแข็งแกร่งนะพี่
ฮะ
ยังไงก็เป็นนะบุรีรัมย์นะพี่
ก็ยังไงก็ต้องเป็นบุรีรัมย์นะฮะ
ไม่ใช่มันหมายว่าแบบก็ยังแข็งแกร่งนะทั้งที่เหลือ10คนไง
ก็3นัด ชนะรวดเลยครับคุณเจ๋ง
ครับ
สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมี9คะแนนนะครับแต่ว่าอยู่อันดับ2นะ
อืม
ผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าแบงคอกยูไนเต็ดอยู่1ลูก
ครับ
แต่ว่ามี9แต้มเท่ากันเพราะว่า ทางแบงคอกยูไนเต็ดเองก็เอาชนะได้3เกมรวดเหมือนกัน
อืม
นะฮะมี9คะแนนเท่ากันนะครับอันดับ3เนี่ยเป็นราชบุรีนะฮะอันดับ4เชียงรายแล้วก็อันดับ5การท่าเรือนะฮะ
ครับเมื่อวานนี้ก็ นำ 3-0 นะพี่
ครับ
นะครับจากไอ้คาสตาเนด้าพี่
ครับ
แล้วก็สุบดานี่ก็ยิง2ลูกเลยมีนะ นาที12และนาที15นะครับส่วน ชลบุรีเนี่ยได้จุดโทษทั้ง2ลูกฮะ จากดานิโลและ ดานิโลยิง2ลูกเลยพี่จุดโทษเลย 3-2 กับ61นะฮะแต่ว่าก็ไล่มาทันนะ
ครับผม อืม
ก็แพ้ไปนะครับ2-3นะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ก็ เตะกันต่อเนื่องนะครับฟุตบอลไทยลีกนะครับก็ติดตามได้ทาง S Play นะครับ
ครับ
มีราชบุรีเจอกับลำพูนวอริเออร์พี่
อืม
นครราชสีมามาสด้า FC นะครับเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดและลีโอเชียงรายยูไนเต็ด เจอกับหนองบัวพิชยะครับ
อืม อีกคู่หนึ่งเลื่อนนะคุณเจ๋งนะ
ครับผม
BG ปทุมเจอกับโปลิศเทโร FC
BG เดี๋ยวเพราะว่า BG เนี่ยเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นพี่
ครับ
ไปเตะแชมเปี้ยนลีกมา
อืม
เดี๋ยวจะเตะวันพุธหน้าฮะพุธที่31นี่แหละ
ครับ
สุดท้ายของเดือนพี่
อืม
นะฮะก็ เจอกับทีมชลบุรี เล่นในบ้านชลบุรีพี่
ครับผม
ชลบุรีเล่นในบ้าน2นัดเลยนะ
อืม
เจอกับ ทีมแกร่งอย่าง BG
ครับ
รองแชมป์แล้วก็เจอแชมป์อย่างบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ด้วย
อืม
หนักนะของโค้ชเตี้ย
ครับผม
โค้ชเตี้ยบอกต้องสู้
อืม เอาคุณเจ๋งมาถึง
วอลเลย์บอลหน่อยไหม
วอลเลย์บอลหรือว่าแบดมินตันก่อนดีโอ้โหนี่ผลงานดีทั้งคู่เลย
เป็นไง โอ้ น้องวิวเนี่ยสุดยอดนะวันนี้ลุ้นน้องวิวเลยพี่
ใช่ครับ
กลวุฒินะ
อืม
รอบชิงแต่ว่าวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้เราก็ เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ เซต2 เหนื่อยนะพี่พอแพ้ไง
ก็ ใช่แต่แพ้เบียดเบียดไง
ครับ
ดูจากสถิติที่ผ่านมาแล้วเราค่อนข้างจะดีกว่านะคุณเจ๋งนะ
ครับ
เจอกัน5เกมหลังสุดเนี่ยไทยเราชนะรวดเลยสำหรับการเจอกับฟิลิปปินส์แต่เมื่อวานเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายเนาะ
ครับ
นะฮะรอบ ก่อนรองชนะเลิศนะครับทีมสาวไทยของเราก็เอาชนะไปได้3-1 เซต นะฮะเซตแรกเนี่ยชนะไป25-18นะฮะเซตที่2เนี่ยแพ้ 23-25 ครับคุณเจ๋ง
ครับ
นะฮะแล้วก็2เซตถัดมาก็เอาชนะได้ 25-20 แล้วก็ 25-9 นะฮะก็ดูแล้วสนุกนะเมื่อวานนี้เพราะว่าทางฟิลิปปินส์เองก็ถือว่า
ครับผม ใช่ฮะ ก็สู้อ่ะ
สู้แล้วก็ได้เสียงเชียร์ด้วยนะคุณเจ๋ง
ใช่ฮะ
นะฮะเพราะว่าแข่งที่ ฟิลิปปินส์นะฮะสำหรับ
ฟิลิปปินส์ ก็ทำให้เราได้ผ่านเข้าสู่ใน
รอบรอง
รอบรองพี่แต่ว่าก็เจอศึกหนักนะเพราะว่าต้องเจอกับทีมชาติจีนฮะ
ครับ
โอ้โห ก็ เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันนะพี่นะ
ครับเมื่อ
ครับผม
วานเนี่ยจีนเอาชนะออสเตรเลียมา 3-0 เซต
ครับ
นะฮะก็จะมาเจอกับ ทีมชาติไทยของเราในรอบรองชนะเลิศก็แข่งวันนี้ครับคุณเจ๋ง
ครับ
ตามเวลาไทยเนี่ย 15 นาฬิกา
ก็จีนเนี่ยดีกรีเขาเป็นแชมป์5สมัยพี่
ครับผม
ส่วนเราเป็นแชมป์1สมัยเมื่อปี 2012 ครับคือแข่งมา6ครั้งจีนกวาดไป5ครั้งฮะ
อืม
แล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยส่วนเราได้แชมป์ปี 2012 พี่ที่มาตีที่บ้านเราไงเอาที่มาตีที่ไอ้คาซัคนะพี่
ครับ ก็คือ อืม
ครับ AFC ครับ ก็วันนี้ลุ้นกันได้ไหมนะ
ครับ
จีนก็เป็นแชมป์ของกลุ่ม A เราเป็นอันดับ2ของกลุ่ม B พี่
ครับ
ครับผม
ก็เป็นศึกชิงแชมป์เอเชียเหรอเนาะ
ถูกต้องฮะ
เพราะว่าเป็นAsian Women Volleyball Cup นะครับนะฮะก็ในปีนี้เนี่ยต้องถือว่า นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเองก็ มีการปรับเปลี่ยนมีการปรับปรุงกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะแล้วก็ผลงานก็ยังถือว่ายังอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะลุ้นแชมป์จะเจอกับ
ใช่ฮะ ครับ
ทีมชาติจีนวันนี้ 15 นาฬิกา
ตามเวลาบ้านเราบ้านเขาเนี่ย
ตามเวลาบ้านเรา
4 โมงเย็นพี่
ครับผม
ส่วนอีกคู่เนี่ยญี่ปุ่นเจอเวียดนามนะครับ
ใช่ครับ
เวียดนามก็ชนะ จีนไต้หวันอะ3-2นะครับ
ไต้หวันหรือไทยไชนีสไทเป
ไชนีสไทเปอะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ทางญี่ปุ่นนะฮะก็ชนะอิหร่าน3-1เซตครับ
ครับก็
อันนี้แข่งขันกันเวลา 18 นาฬิกาครับ
คู่เวียดนามกับญี่ปุ่นนะฮะจะเจอกัน 18 นาฬิกาตรงเวลาในบ้านเรานะฮะแต่ว่า
ใช่ หากว่าทีมไหนชนะก็เข้าสู่รอบชิงนะพี่
ใช่ครับ
ครับผม
เชียร์ทีมชาติไทยกันนะฮะวันนี้บ่าย 3นะฮะ
ครับ
นักตบสาวไทยจะเจอศึกหนักเลยนะฮะกับจีนนะฮะอดีตแชมป์5สมัยเนาะ
ครับ
นะฮะก็ขอปรบมือให้สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยนะครับที่ทำผลงานได้คือแฟนวอลเลย์บอลพอดู การถ่ายทอดสดเนี่ยมันสนุกนะคุณเจ๋ง
โหสนุกแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยตีกันสนุกพี่
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นวอลเลย์บอลชายแบบคือพูดตามตรงมันจะแข่งกันเร็วแล้วก็ ลูกตบลูกอะไรเนี่ยรับไม่ค่อยได้กันนะ
มันจะรุนแรงไง
แรงอ่ะโหดอ่ะแต่ผู้หญิงด้วยความที่สูสีนะพี่
อ่า
สรีระอะไรด้วยนะแล้วก็จะพอตบไปก็จะรับได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะเหนียวมันจะโต้กันสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผัดกันบล็อกผัดกันทำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีลูกหยอดลูกบอลเร็วบอล
จะเหนียว ลุ้นกันไง ใช่ ครับ
คือตบจากแถวแถวหลังมาบ้างอะไรบ้างมันก็ทำให้แบบว่า
ลูก3 เมตรกลางไง
ความสนุก อ่า
3 เมตรกลางเป็นไงพอได้นะ
ได้ได้นะครับความสนุก
พอได้ อ่า
มันมากขึ้นนะคุณเจ๋งนะ
ครับต้องถามพี่เอ็ดดี้อ่ะพี่เอ็ดดี้เขาบรรยายวอลเลย์บอลอยู่นะฮะ
อ๋อนี่ ทุกทุกกีฬาเลยเหรอฮะได้หมดเลยเหรอครับ
ก็แกเอาหมดอ่ะแกไม่แบ่งใครพี่เอ็ดดี้ฮะครับ
<laughs> คุณเจ๋งพาดพิงเบี้ยดี้ตลอดเลยนะฮะช่วงหลังเนี่ยทำไมฮะแกไม่แบ่งให้เลย
อิจฉาแกแกงานเยอะ
อ๋อ
ครับ
อยากมีงานแบบนี้บ้างเนี่ย
แกงาน อย่ามีงานนี้บ้างแกงานเยอะ ครับ
คุณเจ๋งมา
เอาส่วนแบดมินตันเป็นไงพี่
แบดมินตันนิดนึงโอ้โห
ครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้โหเสียดายนะพี่นะ
ครับ
เสียดายไอ้คู่ของเอิร์ธกับ ปอป้อพี่
ครับ
ครับ
อือหือไป
นี่ปอป้อเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เพิ่งจะไปได้แชมป์แบดมินตันคู่ผสมนะพี่
เสกาเกม
เสียกับเกมไง
กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่
วันนี้
ที่พัทลุงเนี่ย
ใช่พี่
แข่งต่อจากกีฬาเยาวชนเราเลย
ใช่พิธีปิดใช่ไหมพี่
พิธีปิดเมื่อคืน
เมื่อคืน
ฝนตกหนักเลยคุณเจ๋ง
เอา
โอ้โหฝนถล่มลงมานี่
ครับ
โอ้สงสารพวกเจ้าหน้าที่นักกีฬาเลย
นักกีฬาเจ้าหน้าที่นะที่เตรียมตัวมานะ
นะฮะ โดยเฉพาะ
และไม่สงสารนักข่าวนะฮะ
ตัวแมสคอตนะครับนักข่าวเข้าร่ม
เอา
<laughs> พอฝนตกก็เข้าใต้อาคารเลยครับคุณเจ๋ง
เอาเอา
แต่ว่าพวกเดินขบวนอะไรพิธีปิดเนี้ยมันก็โดนฝนกันหมดเลยฮะ
โอ้สงสารส่วนมันยังเป็นน้องๆนะ
ครับ
น้องๆนักเรียนนักศึกษานะที่มาช่วยจังหวัดพัทลุงนะฮะก็ปิดฉากไปนะ
ครับ อืม
เสกาเกมกีฬาอาวุโสแห่งชาตินะครับ
ก็เอาชนะคุณพ่อคุณแม่ของน้องแนทนิชาออนนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
คุณพ่อคุณแม่ของน้องปอป้ออะ
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ของปอป้อเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะเป็นเล่นกีฬามีธุรกิจด้วยนะ ธุรกิจ ขายทองพี่
โอ้โห
อยู่ดอนธานีอ่ะถ้าเป็นเราก็คงกินแบบกินเงินเย็นไปตลอดแล้วนะ
ไม่แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละคุณเจ๋งคนเราก็ต้องมีความฝันมีเป้าหมายให้กับตัวเอง
อ่าใช่ฮะ
จะมานั่งขายทองอยู่ยังไงฮะ
อ๋อใช่ออกกำลังกายไง
ใช่ครับ
แล้วเมื่อวานนี้เป็นไงพี่ เอาเอิร์ธกับปอป้อก่อนดีกว่าฮะ
ครับผม
เมื่อวานนี้ก็เสียดายนะพี่นะครับสู้ได้อย่างสนุกแล้วนะพี่นะครับเจอกับทางคิมโซเยืองนะครับกับทางคองฮียองเป็นมือ4ของโลกและมือ4ของรายการจากเกาหลีใต้ครับ
ครับ
เอิร์ธพุทธิธาสุภจิรกุลกับปอป้อซัสลีต้ารัตนชัยเนี่ยเป็นมือ14ของรายการนะพี่
ครับ
อันนี้คือรายการแบดมินตันเนี่ยชิงแชมป์โลกครับ Total BWF World Championship 2022 ที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นครับ ก็รอบ นี้นะพี่นะก็รอบ
รับรอง
8รอบรองเนี่ยก็ เราเข้ามาใน2คู่เลยพี่ 2เพศอะประเภทเดียวนะครับก็คือชายเดี่ยวแล้วก็ประเภทหญิงคู่นะครับ
ครับ ครับ
เราเจอกับคู่นี้มา3ครั้งนะพี่
อืม
นะครับก็ เราเนี่ย เป็น เราเป็นฝ่ายแพ้หมดเลยนะพี่นะ
ครับ
ครับผม
แต่สู้ได้ดีนะเมื่อวานเนี้ย
ก็ วันนี้ก็สู้ดีพี่สุดท้ายก็แพ้ไปนะพี่ 1-2 เกมฮะ
คือเกมสุดท้ายเนี่ยคุณเจ๋งเกมที่3เนี่ย
โอ้โห 23-25
มีโอกาสจะปิดเกมเหมือนกันนะฮะคุณเจ๋งแต่สุดท้ายแพ้ไป
ครับ
ด้วยการดิวนะ23-25 คะแนนน่ะ
โอ้โหเสียดายเลยพี่
เกือบไปเหมือนกันเกือบจะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะก็แพ้ไปเมื่อวานนะฮะ1-2 เกมสำหรับเอิร์ธกับปอป้อ ก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นหญิงคู่คู่แรกของไทยนะ
ครับ
ที่คว้าเหรียญทองแดงมาครองนะคุณเจ๋งนะฮะก็แพ้ได้เหรียญทองแดงนะฮะพลาดเข้าชิงไปนิดเดียว
เมื่อวานนี้เอิร์ธกับปอป้อเนี่ยได้4 match point พี่
ครับ
แต่ว่าปิดไม่ลงอ่ะ เกมตัดสินอ่ะ ได้4 match point พี่4ครั้งอ่ะโห
นั่นแหละฮะ ใช่
ขอแค่แต้มเดียวนะแต่ปิดไม่ลงสุดท้ายเขาแซงชนะ 25-23 อ่ะพี่ เสียดายเสียดาย
ครับ
แต่ว่า คู่ หญิงเนี่ยเราอาจจะตกรอบแล้วคู่ชายไอเป็นชายเดี่ยวพี่
ครับผม
โอ้โหเป็นไงน้องวิวของเราพี่
น้องวิวกุลวุฒิวิทิสาร
ใช่ฮะ
นะฮะมือ17ของรายการเนี่ยคุณเจ๋ง
ครับ
นะฮะก็เมื่อวานเจอกับ เจ้าจุนเฟิง
ครับ
นะฮะ จากจีน นะครับก็ ผลงานดีนะฮะโดยเฉพาะ ในเกมที่2 ชนะขาดเลยนะคุณเจ๋งแต่
ครับ 21-6อ่ะ
ใช่ส่วนเกมแรกเนี่ยสูสี
ครับ เหนื่อยหน่อยพี่
เหนื่อยหน่อยแล้วก็เบียดเอาชนะไปได้22-20
คือเกมแรกเนี่ยตามพี่ตามแบบตามเกือบตลอดเกมเลยแล้วก็ พลิกชนะได้พี่ 22-20 แล้วก็เกม2คุมอยู่เอาอยู่ไง
ครับ
ก็ชนะไป 21-6 นะฮะก็ชนะ เจ้าไปนะฮะเจ้าจุนเผิงนะพี่นะ
ครับ ครับ
ไป 2-0 เกมนะครับ
ก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอศึกหนักเลยฮะคุณเจ๋ง
ครับ
เจอกับวิกเตอร์อาเซลเซน มือหนึ่งของรายการและก็มือหนึ่งของโลกจากเดนมาร์กครับ
ดีกรีแชมป์โอลิมปิกเกมพี่
ใช่ครับ
ก็เมื่อวานนี้ชนะพี่โจนะ
ฮะ
ไม่ใช่โจนูโวนะฮะ
โจเทนเฉิน
โจเทนเฉินไป 21-15 และ 21-17 นะครับ
โจเทนเฉินเนี่ยเป็นมือ4ของรายการจากไต้หวัน
ไอ้หนุ่มรูปหล่อพี่โจอ่ะ
ครับผม เอาชนะไป
วันนี้ก็เชียร์กันนะพี่นะ
2เกมรวดเลยนะครับสำหรับวิกเตอร์อาเซลเซนนะครับก็จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาเจอกับ
ครับ
น้องวิวกุลวุฒิวิทิสาร
ถูกต้องเป็นคู่ 3พี่
วันนี้
ประมาณสัก5 โมงประมาณสักบ่าย 3นะ
คือบ่ายสามเนี่ยเริ่มตี คู่แรก
คู่แรกเนี่ยบ่ายโมง
บ่ายโมงใช่ไหม บ่ายโมงในประเภทชายคู่ก่อน
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยหญิงคู่
อาจจะช้าหน่อยก็มาลุ้นกันในคู่3
คู่สามก็
วิวกับวิกเตอร์เนี่ยจะตีคู่3เวลา
ชายเดี่ยว
บ่าย 3พี่
ใช่ครับ
เราลาบ้านเรานะ ครับผม
ก็คือโดยประมาณเนาะเพราะว่ามันจะแข่ง รันกันไปนะคุณเจ๋งนะในคอร์ตเดียวนะ
ใช่ ครับ
ฮะคู่แรกเป็น ชายคู่คู่ที่2เป็นหญิงคู่คู่ที่3เป็นชายเดี่ยวคู่ที่4เป็นหญิงเดี่ยวนะฮะหญิงเดี่ยวเนี่ยอากาเนะยามากุชิมือหนึ่งจากญี่ปุ่น
ครับ
จะเจอกับ เฉินยุเฟย
อ่า
มือ4จาก จีน
ครับ
นะฮะเป็นคู่ที่4แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่ผสมนะฮะคู่ผสมเนี่ยคู่จากจีนเจอกับคู่จากญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพักสักครู่แต่ว่าก่อนพักขอประชาสัมพันธ์ทันไหมทันเนาะ
ครับ
นะฮะก็กิจกรรมครับ CEO Golf Championship 2022 นะครับอสมทขอเชิญหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสมัครเข้าร่วมแข่งขันนะ CEO Golf Championship 2022 ที่สนามแข่งระดับ 5 ดาวพี่ Riverdale Golf Club ปทุมธานีครับวันจันทร์ที่ 19 กันยายนนี้นะสมัครในนามองค์กรทีมละ 4 ท่านทีมละ 50,000 บาทนะครับชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศ CEO Golf Championship พร้อมรางวัลประเภททีมและบุคคล Flight ABC ลุ้น hole in one ด้วยพี่รถยนต์มูลค่ากว่า 800,000 บาทฮะ และอีกหนึ่งหลุมนะฮะรางวัลชุดหัวไม้รุ่นใหม่จากมิสโนกอล์ฟพร้อมร่วมลุ้นของรางวัลมากมายในงานเลี้ยงอาหารค่ำนะครับรับด่วนเพียง 34 ทีมเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้ที่ 02 201 6470 ในวันและเวลาราชการนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Line ID ครับ 084 148 2155 นะครับ
ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาในช่วงเวลาประมาณ 8:30 น.ครับ
ครับ
สนับสนุนโดย
เติมน้ำมันบางจากครบทุก 900 บาท รับฟรีน้ำดื่ม 1.5 ลิตร 1 ขวด ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ 1-31 สิงหาคม 65
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยอำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพชร ล้อมรื่น
เวลา 8 นาฬิกา ประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสา ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการ ปาฐกถาธรรมเรื่องการเตรียมตัวไปปฏิบัติธรรมโดย พระราชสิทธิมุนีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
ขอความสุข ความเจริญ ในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการปาฐกถาธรรม จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ในวันนี้ ผู้แสดงปาฐกถาธรรม มีความประสงค์ที่จะ บรรยายธรรมะ ในเรื่อง การเตรียมตัวไปปฏิบัติธรรม ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เนื่องจากว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ส่วนใหญ่ก็ ไปพักผ่อน ตามสถานที่ต่างๆบางส่วนก็